แค่มาเช็คหมายครับ บ่ได้เอาหยังมา <laughs> ได้แต่เหยื่อกับเบ็ดมาครับ ได้แต่เหยื่อกับเบ็ดมาครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งไซปลาครับ โอ้ย อย่าหลุดเด้ ไซนี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับ โดนแล้ว โดนแล้ว เออ ไซปลาแหม นิดเดียว เกือบหลุด เอ้ย ฟังเสียงครับพี่น้อง มาเช็คหมายครับ คิดว่าสิเอาเรือมาลงนะครับ ถ้าโดนแนวนี้ มีลุ้นแล้วครับ คันแนวนี้ โอ้โห มึงครับ ปลากด อุ้ย ลุ้นเกือบแขนไปครับพี่ ยังมึงนั่งหย่อนอยู่เรือ มึงลองมึงครับ หย่อนแล้วก็เคาะนะครับ โอ้ ได้ผลดีครับ เยี่ยมครับ แบบนี้น่ามีลุ้นครับ เดี๋ยวจะเอาเรือมาลงครับ จวดกันครับ งานนี้